เซลล์ด้วยกันนะคะ อยากผิวสวยผิวใสนะคะ บอกได้เลยค่ะว่ากระชากไวนะคะ ต้องเป็น ตัวเอเซน่านะคะ แล้วก็ไอโฟกัสนะคะ ช่วยบำรุงสายตาของเรานะคะสำหรับใครนะคะ ที่แบบว่าคือชอบเล่นมือถือดึกๆนะ ใส่ค่ะ แล้วก็ผสมน้ำจ้ะ ใส่คอลลาเจนนะในนี้มีคอลลาเจนนะคะ แล้วก็มีเอเซน่านะคะ แล้วก็มีไอโฟกัสนะคะ ไอโฟกัสนะคะ จะช่วยทำให้สายตาของเรานะคะ ดูกระจ่างขึ้นนะคะ หนูเล็กเป็นต้อนะคะ เห็นไหม เริ่มจะหายแล้วตอนเนี้ย เป็นต้อลม อ่ะเขย่าค่ะ เดี๋ยวค่อยเขย่าเพราะหนูเล็กใส่น้ำเยอะเนาะ อร่อยมาก อยากผิวใส สายตากระจ่าง ขอบอกว่า3ตัวนี้เลย